ลิซ่าเปิดภาพลูกชายสุดที่รักแฟชั่นหมวกทำคุณยายช็อตฟีลแม้จะห่างจากวงการเพลงไปราวๆหนึ่งเดือนครับแต่กระแสความนิยมก็ยังคงต่อเนื่องสำหรับลิซ่าลลิษามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK ศิลปินสาวระดับโลกครับที่ก่อนหน้านี้เธอนั้นไปปรากฏตัวอยู่ที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสพร้อมกับเข้าร่วมชมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มครับระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดล่าสุดลิซ่านั้นเธอก็ยังคงอยู่ปารีสพร้อมกับโพสต์ภาพสุดน่ารักถ่ายกับลูกชายสุดหวงครับอย่างน้องเลิฟสุนัขสุดรักของลิซ่าครับแต่ภาพสุดท้ายนะครับชวนสะดุดตาอย่างมากแม่แฟชั่นหมวกกันฝนแบบรีไซเคิลขนาดคุณแม่จิตทิพย์ครับยังเข้ามาคอมเมนต์แซวครับว่าหมวกกันฝนหลานชายของยายช่างน่าอนาถาเหลือเกินหลานเอ้ยใครหนอช่างทำซึ่งเป็นที่รู้กันดีครับว่าลิซ่านั้นคือคุณแม่ของครอบครัวตัว L ครับเพราะเธอนั้นชื่นชอบสัตว์เลี้ยงเอามากๆและเลี้ยงแมวมากกว่าหลายตัวซึ่งทุกตัวนะครับเธอนั้นก็จะตั้งชื่อนำหน้าด้วยตัว L โดยน้องเลิฟนะครับเป็นสุนัขตัวเดียวในตระกูลพันธุ์โดเบอร์แมนครับเป็นสุนัขบ้านพันธุ์พินเชอร์ขนาดกลางและขนาดใหญ่ของเยอรมันอ่างานนี้ครับต้องบอกว่าน่ารักทั้งคนทั้งสุนัขจ้า
When I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And